คือจุดของไฟแต่ละฐานเลยดู
ชัยเจริญมาอีกแล้วพี่น้องไฟล้านโอ้มันเป็น อันนี้บั้งไฟสิบล้านเลยนี่แหม่
น้ำหนักก็ถือว่ามีความเบาเห็นครับ มีความเบาเห็นเด้ออย่าประมาท
โอ้ยพี่น้องของแท้ได้บาทของแท้ได้บาท
กำกับปากคอสูงนะครับสำหรับเรือ
ไฟกือ ไฟกือไฟกือ
มันกันไปครับ
ไฟกือพี่น้อง
ของไฟจะย้อนกลับมาเข้าทันเด้อเดินหัวลงนิดๆนะครับ
ไฟกือ แม่นบ่บั้งไฟสิบล้านแม่นบ่นี่
ไป องศาจะอย่างนั้นข้อตั้งเรื่อยๆนะครับเริ่มจากพื้นจะลอยกลับมาเข้าทันเด้อร้อยสามสิบพันบาท
จักล้านครับนี่ไฟนี่ สิบล้าน ไฟสิบล้านพี่น้อง
เคลื่อนตัว
ไฟสิบล้านชัยเจริญเนาะ
จะเคลื่อนเข้ามาหากลุ่มคนกลุ่มกลมใหญ่เจ้าของนั่นละ
ทีมงานชัยเจริญ
ถ้าเป็นบังไฟหมุนผืนกับทางหางกลมนะท่านเด้อ
อืมบังไงครับพี่น้อง
เออเคลื่อนตัวผ่านกลุ่มคนเจ้าของด้านขวานิดๆนะครับกลุ่มคนกลมๆนั่น
ไฟสิบล้านเนาะ เขาก็จะ
องศากล้องจะตั้งขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มจากกลุ่มคนเคลื่อนเข้ามาเอา
มีโอกาสนะเห็นบั้งไฟสิบล้านเนาะพี่น้องเนาะ บังไงครับแต่พี่น้องไฟสิบล้านเนาะ
ด้านขวากลุ่มคนครับกลุ่มคนเจ้าของนั่นละ
ส่วนหัวพี่น้อง
ร้อย
ไปส่วนหัวไฟเนาะ
หกสิบพันบาท ความเบาก็มีเห็นครับความเบาก็ถือว่าได้เกณฑ์ดีนะครับ
ไฟสิบล้านพี่น้องเอ้ย
เออนั่นเตรียมแนบ
จะได้ชมผลงานกันบ่นี่ล่ะ
ไปเทียบด้านขวาคุณคนเจ้าของโค้งกันละเออเคลื่อนเข้ามาหาคุณคนหักคอนซองนะ ร้อยแปดสิบพันบาท เออเดี๋ยวคุณคนออกมาคุณหักคอนซองครับจะเริ่มตีจากคุณคนเจ้าของด้านขวานิดๆนะครับ
คนลงไปอีกว่าหาง
องศาจะขามหัวนะครับ
คนลงไปอีกหางมันยาว
การเคลื่อนการวนการพันของหางของไฟบางทีจะเคลื่อนผ่านบริเวณงานออกไปนะครับ
จักเม็ดครับนี่ ฮะ
สองร้อยพันบาท
ห้าเมตรยี่สิบ ห้าเมตรยี่สิบพี่น้องไฟกือเนาะไฟสิบล้านเนาะ ยาวเติบได้พี่น้องยาวเติบไปคนลุมลงไปอีกไปพวก
อดเอา ร้อย
คนลุมลงไปอีกมันเลิกเนาะ
ยี่สิบก็เป็นดังแล้วละอดเอา
หางมันยาว ห้าเมตรยี่สิบพี่น้อง
ด้านซ้ายนะครับมาหันหน้า หันหน้ากลับทางนี่หรือด้านซ้ายคุณควรตรงๆนะครับเด้อ
ข้าวสามเซนนะพี่น้อง
เออ อย่าแนมไกลครับแนมคุณพ้นตรงๆในจอด้านซ้ายคุณพ้นตรงๆจะเกิดผ่านคุณพ้นตรงๆแล้ว สองร้อย สามสิบพันบาท
ไฟสิบล้านพี่น้อง
อ่าได้ว่าได้เมืองกัน
บางไฟล้านก็ครั้งแล้วเจอสิบล้านพี่น้องเอ้ย
ลมบอกไกลครับ ลมบอกไกลเห็นน้ำกัน พี่น้องสังเกตคุณพ้นตรงเจ้าของนะครับเป็นมุมน้อยๆนั่นหางด้านขวานิดๆนะครับจะเริ่มตีจากด้านขวาเด้อ
หาง
นั่นคือตำแหน่งหางนะครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
ทีมงานลุงลงนามสุวรรณคำ สองร้อยห้าสิบพันบาท อันนี้เราสังเกตทุกคนนะครับทุกคนตรงโค้งนะ เออนั่นละ
มาเบิ่งเพิ่นจะบั้งไฟสิบล้านขึ้นเนาะพี่น้องบัด
ด้านขวานิดๆ สองร้อยหกสิบพันบาท
บรรยากาศดึงไฟสิบล้านขึ้นฐานเนาะพี่น้อง
สามร้อย สามสิบพันบาท หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสามร้อยสี่สิบพันบาท
สามร้อยสี่สิบบั้งไฟแสนหนุ่มโรงน้ำพี่น้องเนาะ
สบายใจพี่น้องนี่คือความชัดเจนนะครับในการทำงานนะครับเด้ออ่ะไกสอนตามไปออกเวลามาเลย
เริ่ม ครับเริ่มกระทบรับปลายไม้ไป
เออ
นะครับต่ำลงมา
ตึง
ตึง
สามร้อยห้าสิบห้า
สามร้อยห้าสิบห้าน้องพี่น้องบั้งไฟแสนหนุ่มโรงน้ำเนาะ
ชัดเจน
สามร้อยห้าสิบห้า
ตู้นะครับโดยการสนับสนุนของปั๊มน้ำมันขวัญสุดาปิโตรเลียมครับ
อันขอถามในสร้างมันจะท่อเท่าไหร่ครับเนี่ย ท่อสิบ
ในการสนับสนุนบั้งไฟในฐานที่หนึ่งครับ
บั้งไฟสิบล้านท่อสิบพี่น้อง
นำมาร่วมสืบสานงานประเพณีของพี่น้องชาวบ้านนาโพประจำปีหกแปดนะครับรับมอบความไว้วางใจทีมงานนอกมาอยู่เป็นผู้สั่งสรรค์ผลงานครับไปคุยกับอาจารย์ไปคุยเรื่องไปคุยกับเพิ่นครับ
บั้งไฟสิบล้านนี่ท่อสิบเนาะ ขนาดท่อสิบเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อยหลายกับไปคุยกันเบิ้งนะครับ
บั้งไฟล้านเนี่ยท่อแปดเนาะบั้งไฟสิบล้านนี่ท่อสิบพี่น้อง ขนาดท่อสิบ พระราชจะขึ้นฐานแล้วพี่น้องบ้าน
เบรกครับเบรกเบรกเบรกเอาว่างไว้ก่อน
ลงเลยครับลงเลย
พอก่อนพอก่อนครับพอก่อน
โอ้บ่ได้
โอ้ ย
บ่ได้บ่ได้พี่น้อง
กดเอา แก้ฐานครับเมียนฐานเลย
จบแล้ว บ่ได้เลยพี่น้องเลย
นะครับเนื่องจากว่าหักแต่พอมีแนวโจรกระบาด
ฐานฐานบ่รับฐานบ่รับ
เซ็ต
ฐานบ่รับแล้ว
โอ้อาจารย์ช่างอย่าลงมาอาจารย์ช่างอย่าไปเก่งของมันหักอย่ามาช่าง
ลง ลง
ฐานหักพี่น้องขึ้นบ่ได้เลย
ลงเลยครับลงก่อนครับลงก่อน
ด้านหลังฐานยับออกจากมองมันตกเด้อนะมันหักลงมาด้านหลังฐานยับออกนะครับจะไปไกลหลังฐานเด้อ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้พี่น้อง
เอาลงก่อนครับลงก่อน
เออการหักลงมามันตกหลังฐานนะครับดูหลังฐานถอยออกนะครับกันเด้อ หลังฐานถอยออกครับ
ลงมาเลยครับลงมาเลย นะครับก็ต้องก็ต้องตามเบิ้งครับเพราะว่าจะไหนมันก็เอาขึ้นก็ได้
โอ้เสียดายพี่น้องเนาะฐาน
อ่า ลงมาก่อนเลยครับลงมาก่อนเลยง่ายครับ
เสียดายฐานฐานบ่
เราค่อยแก้ไข
รับบ่ไหวเนาะ
เออมึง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 แยกกันอาจารย์มึงแยกกัน
ฐานรับน้ำหนักบ่ไหวเสียดายพี่น้อง
โอ้ยพวกพี่น้องนี่
มาคุยกันมาคุย
อะไรเรื่องครับมาคุยกันเรื่องหาพวกกลัวแล้วนะครับ
ในฐานที่ลึกนะครับ
การการชิงรางวัลยุติบอกเพื่อสมหวังสมหวังสมหวัง
รอบที่สองพี่น้องดึงรอบที่สองเนาะ
แล้วก็เวทุกวันเนาะถูกต้องเอาตามนั้นเด้อน้องเด้อ
ขอให้สมหวังเด้อพี่น้องเด้อขอให้ ขอให้สมหวังขอให้ได้เบิ่งเด้อไฟสิบล้านนี่เนาะ
ฐานหนึ่งนั่นปล่อยฐานหนึ่งนั่นปล่อยจะเดินหรือว่าผมประกาศว่าผู้หน่วยขั้นกอง
รอบแรกบ่ผ่านเนาะพี่น้อง มาเบิ่ง
แล้วก็จะเป็นหน้าสวนปั่นเฮากรเมเอกรวัตรละ
สร้างตกแต่งฐานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ขอให้ขึ้นได้เด้อเจ้าปู่เจ้าตาก็ได้ขอให้พี่น้องให้ได้เบิ่งบั้งไฟสิบล้านนำกันเนาะเกินมากกับพันเบิ่งจักเที่ยวอยู่สิบล้านก็ได้ อ๋อ
อ่ะไปไฟดึงครับไปไฟดึงมึงครับดึงไฟกันครับแม่ไม่อย่างดึงพี่น้องดึงคืน
อ่า ดึงขึ้นดึงขึ้น
มันจังสีบ่อ้างฐาน
สิบล้านพี่น้องขึ้นไปเด้อปู่เอ้ย
กดหางไว้ไอ้
ขอให้ขึ้นได้เด้อปู่เอ้ย
เออ
มันจะลงได้บ่ทันล่ะเนาะคนน่ะมันหนักกะดอ โอ้ นี่บ่ได้ตัดหางออกบอกกันว่าย่าได้ตัดหางเลย
ลุกลอกแล้ว หางว่าท่านยึดที่เขาฐานเลยว่าล่ะ
ย่าได้ตัดหางเลยยี่นี่ ทุลักทุเลเนาะ โอ้ยหางกะยาว หางกะยาวก็บัง คนดึงบังไฟล้านพี่น้องเอ้ย คนดึงไฟสิบล้านเนาะ
มันดึงได้กับพ่อไปดอกหลอกกับมันสุดแล้ว โอ้ โซ่มาไปก่อนแล้วก็แก้เชือกเส้นบนออกก่อน แล้วก็เอาเชือกตัวนั้นไปมัดหัวไว้
ซอยคนดึงหลาย
เออมันกำลังเอาขึ้นไปเอาโซ่มัดหัวล็อกกับเสาไว้ก่อนอาจารย์ เดี๋ยวเอาโซ่มัดบังไฟไว้ก่อน ให้มันแก้เชือกตรงรอบตัวนั้นก่อนแล้วก็ไปมัดหัวมันสุด หลังจากดึงขึ้น
ขึ้นยาก
พี่น้องก็ให้ยับออกเด้อ
ขึ้นยากพี่น้องเอ้ยสิเบิ่งบ่แล้วไฟสิบล้านก็ได้
บังไง ยับออก หาเชือกมันขาดมันหยัง
หางยังอีกไกลอยู่พุ่นเจ้าสิฮอด
ใหญ่ครับสิบล้าน พอเสร็จ ความยาวยี่สิบห้าเมตร
เนาะแต่ตาได้เบิ่งบ่
ของไปแสนทางหนึ่งกันสามเลยคุยคุยกันการตลาดนี่นะครับเด้อแยก แยกกัน ให้มันคุยการตลาดเลยฐานหนึ่งกันสาม
ไฟสิบล้านเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะมือแล้วตอนนี้แสงที่เบิ่งอะไรนี่
แก้ไขรอบที่สองสิได้เบิ่งบ่เนาะ
หลังจากฟังนี้ไปมีโอกาสในเมืองแสงได้นี่
โอ้กรรมการ ทะลีตนเนาะทีมงานบั้งไฟ
ถ้ามันขมุกขมัวมันบ่ชัดเจนผมก็บ่อยากจากเมืองต่อนะครับมันจะเกิดปัญหากันเรื่องเด้ออ่านี่นี่คือความชัดเจนนะครับ
สิบล้านเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ
แต่มันบ่ชัดเจนปานใดผมก็บ่อยาก อ่าจะออกเวลาให้นะครับเพราะว่ามัน คลุมเครือนะครับมันบ่สบายใจนะครับมัดมัดไอ้โชว์ใส่บังไว้ไฟไว้เลยบอกว่าเดี๋ยวมันจะติดเชือกได้นั่นเอาออกกันเชือกว่านั่น ได้บ่ โอเคโอเค
สแกนเข้ามา
ไปแล้ว มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิขึ้นได้บ่เนาะโอ้ยแต่ละตนอันทีมงานสร้างกันเนาะพี่น้องเนาะ
สร้างจับหางไว้
ทุลักทุเลซะเหลือเกินเนาะพี่น้องเอ้ย เขาบ่อยากเบิ่งดอกเด้อคันมันสิขึ้นยากอะไรก็ได้ แนวมันฐาน ฐานมันชำรุดแล้วเนาะ
แต่ว่าคนอยู่เทิงฐานเป็นบ่หลาย
อืม
มา
โอ้ยไปสิล้านยังคือยาก
เงินมีอยู่สองหมื่นหน่อยๆบ่มีปัจจัยอะไรล่ะมีแต่เงินละบัด
เนาะ
เงือดแล้ว เงือดแล้วเงือดแล้ว
เอารุ่นๆไปล้านจ้า
อืม
ไฟสิบล้านยังขึ้นยากอยู่เนาะสิได้เบิ่งบ่ พวกเจ้ากันมา ก็ลอกกัน
เออ
เอาไปนะ ถ่ายได้อยู่แต่ว่าเอาออกอยู่ดอก
<laughs> ใช่ได้อยู่
ถ่ายได้อยู่ตอนน่ะ ตอนแพนกล้องไปพอดี แม่ แพนกล้องไปเบิ่งทีมงานดึงพอดี ก็สิบ่
โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศ
มาท่านมาท่านมี ท่านได้มีความหวังว่าสิได้จุดอยู่อยู่นี่
ทำละเนาะ
อืม
ไฟสิบล้านก็ทันได้ขึ้นฐานได้
เอาหงผลงานฟ้าฐานหนึ่งส่งต่อแล้วแจ็คไปประกบมันกันนะเออถามมันราคามีบ่แบบ
พี่น้องเอ้ย บั้งไฟสิบล้าน จัดแต่งตั้งแต่ สี่โมงแลงจน สองทุ่มจั่งได้จุดเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็
เมื่อยแพงที่สร้างก็ได้เนาะ
ทุลักทุเลเนาะ เทื่อที่จุดบั้งไฟล้านพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่งบั้งไฟล้าน เอ่อ บั้งไฟสิบล้านขึ้นเนาะครับ ภาพก็สิอาจบ่สวยงามปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่ายามคืนเนาะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศบั้งไฟสิบล้าน อ่า ขึ้นสูงเนาะครับ ว่าสิขึ้นดีปานใดเนาะ เสียดายเนาะพี่น้อง มันเป็นกลางคืนเนาะ คันกลางวันก็สิเบิ่งดีกว่านี้อยู่ครับผม